สนับสนุนโดย เริ่มธุรกิจหุ้นลงทุนอย่างคุณภาพกับ Your First Stock
ต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋าค่ะอย่างที่น่าสัญญากันไว้นะคะว่าวันนี้ทีน่าพากูรูนะคะมาช่วยต่อยอดความมั่งคั่งเพิ่มเติมที่จริงๆต้องบอกว่าของคุณวิบูลย์เนี่ยนะคะก็มั่งคั่งมากๆอยู่แล้วแต่ว่า
โอ้ไม่ใช่
คุณวิบูลย์เนี่ย ใช้เรื่องของความมั่งคั่งเนี่ยมาจากเรื่องของการทำให้ผลงานหรือว่าทำให้องค์กรอย่างอมตะคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปเนี่ยเติบโตเพราะฉะนั้นแล้วความมั่งคั่งตรงนี้ก็คือมาจากส่วนของการที่เราโฟกัสทำงานตรงนั้นให้เต็มที่แต่ในแง่มุมหนึ่งความมั่งคั่งที่เราได้มาตรงนี้แน่นอนนะคะว่าทุกคนก็อยากจะนำไปต่อยอดแต่หลายคนก็บอกว่าก็เราไม่ถนัดเราถนัดทำงานเหมือนเคสของคุณวิบูลย์เลยถูกต้องไหมคะวันนี้ก็เลยพากูรูมาค่ะนั่นก็คือพี่พิชัย
อืม เออเออเออ
เลิศสุพงศ์กิจนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงาน
ครับ
Privilege Clients ของบล.ธนชาตเนี่ยมาร่วมให้คำแนะนำกับคุณวิบูลย์นั่นเองพี่พิชัยสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณวิบูลย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> คุณวิชัย
ค่ะพี่พิชัยมาถึงอมตะเลยค่ะวัน
ครับ อืม
อืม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 
นี้ค่ะเลยอยากจะขอคำแนะนำพี่พิชัยสักนิดนึงค่ะว่าสำหรับเคสแบบกรณีของคุณวิบูลย์แบบนี้เนี่ยนะคะเราจะมีวิธีในการช่วยต่อยอดความมั่งคั่งให้มันเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ยยังไงบ้างคะ
ครับ อืม ครับ แหมจริงๆ จริงเรื่องต่อยอดความมั่งคั่งคงไม่ใช่เป้าหมายหลักนะเพราะอันนี้เนี่ยทางคุณวิบูลย์เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าทางเรานะ
ค่ะ
โอ
ผมคิดว่าในกรณีอย่างคุณวิบูลย์เนี่ยเราคงเน้นในเรื่องของ
้ย
wealth preservation นะคือการรักษาความมั่งคั่งตรงนี้เนี่ยให้มันอย่างน้อยที่สุดคือต้องไม่แพ้เงินเฟ้อนะหลายๆท่านอาจไม่ทราบนะครับว่า
อือหือ ค่อนข้าง อืมอืม
ในช่วงประมาณ15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราดอกเบี้ย1 ปีของธนาคารพาณิชย์เนี่ยแพ้เงินเฟ้อไปเกินครึ่งหนึ่ง
โอ้โหแพ้เงินเฟ้อนะ
นะนั่นหมายความแพ้เงินเฟ้อฮะก็คือเงิน100 บาทของเรา
อ่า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 
ที่ฝากไว้เมื่อตอน 42 43เนี่ย
ใช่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 
แพ้เงินเฟ้อถ้ามองกันยาวๆ
ค่ะ
อืม
15 ปี
อืมอืม
นะครับ ได้ยินว่าทางคุณวิบูลย์เองเนี่ยชอบลงทุนในทองคำ
ค่ะ
นะฮะก็ต้องเรียนว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเข้าสู่ช่วงขาลง
ใช่ครับใช่ใช่
นะฮะเข้าขาลง ผมเรียนนี้ฮะในแง่ของการกระจายเงินลงทุนออกไปยังสินทรัพย์ที่หลากหลายนะครับ stock bond cash อันนี้เป็นตัวพื้นฐาน
อื มอืมอืม
ค่ะ
ในต่างประเทศในและก็ต่างประเทศนะครับ ตัวทองคำดีในระยะยาวนะถ้าดูกลับไปยาวๆ
ค่ะ
40 ปีนะตัวทองคำตอบโจทย์นะก็
ค่ะ
อืม
คือว่า พอๆกับเงินเฟ้อมันจะรักษาความมั่งคั่งของเราได้ในระยะยาว แต่มันมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องอีกนิดนึงก็คือมันเป็น
ค่ะ
dollar asset
อืม
มันขึ้นอยู่กับทิศทางของค่าเงินบาทด้วย
อ่า
นะซึ่งเผอิญว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นตลอดช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาหลังวิกฤตตัวต้มยำกุ้งนะครับจะสังเกตว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ยมันแข็งขึ้นมาเรื่อยๆ
เออ อืม ใช่ครับใช่
นะมาเคลื่อนไหวอยู่แถว32 บาทบวกลบนะ
เออเออ
ค่ะ
ก็เลยทำให้สิ่งที่คุณวิบูลย์ควรจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านั้น
อ๋อมัน
มันลดค่าลงไป
อ๋อมัน drop ลงไปนิดหน่อย
อา
ถูกครับเพราะบาทมันแข็ง
อ่าใช่ครับ
นะ ในเชิง การวางแผนทางการเงินนะครับถ้าเรามีหุ้นมีตราสารหนี้มีอื่นๆเนี่ยมันจะช่วยลดความผันผวนนะ
อืม อืม
กระจายความเสี่ยง
ถูกต้องนะ
ค่ะอย่างนี้นี่เองนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าคุณวิบูลย์เนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่เหมือนกับใครหลายๆคนที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้เลยคือ
ครับ
ขยันทำงานมากทำงานด้วยความเมามันและประสบความสำเร็จดีเป็นอย่างมากแต่ว่าอาจจะลืมคิดไปในแง่ของการปกป้องรักษาความมั่งคั่งของตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
ความถนัดตรงนี้แต่อย่างนี้น่าขออนุญาตถามแทนคุณวิบูลย์นิดนึงแล้วกันนะคะพี่ชัยค่ะว่าแต่คุณวิบูลย์เองเนี่ยก็ยังต้องโฟกัสอยู่กับเรื่องของการทำงานเป็นหลักถูก
อืม อืม ครับ อืม
ใช่
ครับ
ต้องไหมคะคุณวิบูลย์คะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
จะให้มานั่งดูว่าเอ๊ะวันนี้ข่าวสารเป็นยังไง QE จะหยุดเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่ทองจะลง
โอ้ยไม่ต้องทำงาน
โอ้
<laughs> ใช่ค่ะเวลาอาจจะไม่พอค่ะอย่างนี้ทางพี่พิชัยจะแนะนำยังไงดีอะคะ
อา ครับอืม ครับ อืมจริงๆผมคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องติดตามข่าวสารรายวันรายนาทีนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูสถิติเก่าๆก่อนนะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เปิดตลาดหุ้นไทย 2518 นะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยโดยเฉลี่ย ถ้ารวมผลตอบแทนจากปันผลเนี่ย 12%ต่อปีครับ
อืม
ฮะ
12%ต่อปีมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่ปี 18 จนกระทั่งปัจจุบัน
ค่ะ
นี่ปี 57นะครับ
ต่อปี ในปี 57 หมายถึงต่อปีนะ
อืม
อ่าอ่า
ปี 18 ไล่มาเรื่อยๆ
อ๋อ
นะ
ค่ะ
แต่เผอิญคุณวิบูลย์เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่งคั่งอยู่พอสมควรนะครับอาจจะไปลงหุ้นตัวเล็กตัวน้อยก็ขาดการติดตาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะไม่เหมาะนะสไตล์ของการเล่นเก็งกำไรนะแต่เป็น
อืม อา ค่ะ
blue chip
อืม
หุ้นขนาดใหญ่ๆนะที่เป็นตัวแทน
ค่ะ
อื
ของแต่ละอุตสาหกรรมนะมีสภาพคล่องในการซื้อขายสูงเนี่ยผมคิดว่าตอบโจทย์นะครับอันนี้
ม
อืม
เราก็อาจจะเริ่มง่ายๆจากหุ้นที่เรามีความถนัด
ค่ะ
นะอย่างตัว นิคมอุตสาหกรรมนะ
อืม
อืม
มีหุ้นลักษณะเดียวกันในตลาดเยอะเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำได้ก็คือเรารอโอกาส
อา
นะเมื่อโอกาสนั้นมาถึงเนี่ยเราอาจจะขยับจากทองคำ
ค่ะ อืม
อาจจะขยับจากเงินที่พักรอไว้
ค่ะ
ในกองทุน Money Market
อืม
แล้วก็มาช้อนซื้อ
อย่างบล.ธนชาตเองมีบริการอะไรเป็นพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าความมั่งคั่ง
ครับ ฮะ อืม
อืม
สูงอย่างคุณวิบูลย์บ้าง
ครับ ครับในส่วนของ
แม่
privilege client advisory นะครับเราก็จะคอยดูแล
ค่ะ อืม
นะลูกค้าที่มีความมั่งคั่งระดับอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราทำก็เราก็ทราบข้อจำกัดเรื่องเวลาเพราะฉะนั้นเราก็คงจะไม่โทรหาทุกเช้าสายบ่ายเย็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำก็คือเรารอเฝ้ารอโอกาสนะเมื่อโอกาสมาถึงเราก็อาจจะให้กรอบกว้างๆว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ
เราคุยกันประมาณนี้นะ
อืม
ในที่สุดแล้วเนี่ยในพอร์ตการลงทุนควรจะลดทองคำเหลือ X เปอร์เซ็นต์ควรจะมีหุ้น
อืม ค่ะ อา
blue chip ชั้นดี Y
ค่ะ
สักอืม
เปอร์เซ็นต์นะควรจะมีตราสารหนี้แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่รอบมัน
อืม
อ่าอ่า
นะ Z เปอร์เซ็นต์เป็นต้นนะครับแล้วก็รอเวลาค่อยๆปรับเปลี่ยน
ค่ะ อา อืม
พอร์ตการลงทุนไปโดยที่ไม่ต้องกวนเวลาทำงานของทางคุณวิบูลย์
อืม อืม อ
อืม
นะครับ
าเรียกว่ามืออาชีพค่ะ
แหม
ครับ
แต่พออะไรนะ
ค่ะ
พอมันเห็นตัวนี้มันมูฟดีว่า
อ
ครับ
ไม่นะ
า
เดี๋ยวสมาธิจะเสีย
<laughs>
ถึงท้ายที่สุดคุณวิบูลย์ก็ต้องเป็นคนตัดสินใจ
นี้ ใช่
นะ
ใช่
ว่า yes หรือ no
ครับเพียงแต่ว่าถูกต้องครับอย่างผมยกอย่างว่าหุ้นมันก็ขึ้นมาเกือบ
อ่ะ yes หรือ no ค่ะ
1,600 แล้วนะเพิ่งเริ่มปรับลงมา
เออ เออ
ค่ะ
นิดหน่อยเนี่ย
เออ
เราจะเข้าเลยไหมเราอยากซื้อหุ้นต่ำกว่า 1,500 จุดอะ
อืม
เออเอออย่างเนี้ย
นะ อยากรอ
ค่ะ
เออ
นะแต่ระหว่างที่เรารอเนี่ยเงินก็ไปทิ้งไว้สมมติอยู่ในเงินฝาก
อืมอืมอืม
ของธนาคารพาณิชย์ซึ่งดอกเบี้ยก็นิดเดียว
จุ๋มจิ๋มเลยนะ
นะครับหรือจะอยู่ในมันนี่มาเก็ตก็ขยับขึ้นมานิดนึงอยู่ที่ประมาณ
อื ม
2% ดีกว่าอยู่ในออมทรัพย์นะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ยังมีตราสารอื่นๆ
อืม
อืม
เช่น ELN
ค่ะ
นะ Equity Link Note ที่เรียกว่า
อ้าว
อืม
หุ้นกู้อนุพันธ์นะครับเช่น
อืมอืม
เราอยากจะเล็ง Blue Chip ที่น่าสนใจ
ค่ะ
สัก 4-5 ตัวนะแต่เรารอราคานะเรา
อา
อ่า
อยากให้ราคามันถอยลงมาตอนนี้ก็เริ่มน่าสนใจแล้วนะแต่ขอถอยอีกสัก 5% จากตรงเนี้ยไอ้ระหว่างที่เรารอเนี่ยเงินของเราก็ทำงานด้วย
อืม
ก็ซื้อผ่านตัว ELN อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะว่าระหว่างที่เรารอราคาถ้าราคามันถอยลงมาถึงเราได้เป็นหุ้นในราคาที่เราต้องการแต่ถ้าราคา
อ๋อ ค่ะ อา
ยังไม่ใช่
อา
ไม่ใช่ เราก็รับเป็นดอกเบี้ยไป
อืมค่ะ
จริงๆต้องเรียนว่าตลาดทุนไทยเนี่ยพัฒนาไปไกลมากเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมากมายนะที่จะช่วยบริหารความเสี่ยงของเรา
ค่ะ อืม อืม
รวมถึงเปิดโอกาสที่จะทำผลตอบแทนที่ดีขึ้น
ค่ะ อา
ภายใต้ความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แหมเมื่อกี้เนี่ยผมติดตรงที่ว่าคุณพิชัยบอกว่าอะไรนะ
ครับ
12% ต่อปี
มี
อืม
ครับ
อันนี้คือไม่ได้ไอ้นั่นเลยนะสถิติตั้งแต่ปี58 2518
นี่สถิติ 2518 ครับ
ค่ะ
จนถึง
ครับ
ปีนี้ 2557 นะ
อาอ๋อ
ใกล้เคียงมาก
2518 นี่ฉันอยู่มศ1เองนะ
ครับ
คำนวณอายุถูกเลยค่ะทีนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นวิธีที่เราจะสามารถปกป้องความมั่งคั่งของเราได้นะคะซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยคือภาพที่หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ ครับ
เราทำงานมาแล้วเนี่ยเราต้องให้งานเงินของเราที่ได้จากงานเนี่ย
ไป
ต่อยอดต่อไป
ไปนั่นนะ
ช่วย
โดยที่ถึงแม้ว่าเราจะอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากนักเรายังมีผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาดูแลเราตรงนี้อย่างบล.ธนชาตเองที่มีตัวโปรแกรมของ
ครับ ครับ
Privilege Client ที่คอยบริการอยู่แบบนี้ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมกันได้แต่ขออนุญาต
ครับ ครับ
My goodness my goodness ดี
ปิดท้ายที่ ขา
very good เพราะว่าผมเองผมก็เป็นลูกค้าของ
very good นะคะ ธนชาตอยู่แล
ธนช้าติ
วใช่ไหมคะอยากให้คุณวิบูลย์เนี่ยช่วยปิดท้ายนิดนึงสิคะว่าสำหรับทุกคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะทำให้ได้เหมือนที่คุณวิบูลย์ทำให้อมตะ
ครับ
ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้เนี่ยอยากจะต่อยอดความมั่งคั่งจากงานที่เรารักและส่งต่อเงินตรงนี้ไปรักษาความมั่งคั่งต่อไปเนี่ยคุณวิบูลย์มีเคล็ดลับอะไรฝากทิ้งท้ายกันบ้าง
โอ้โหไม่มีอะไรหรอกครับ
อ่า
คือ ต้องอดทนนะครับแต่ไม่ใช่ทนอด
ค่ะ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ย
อืม
ขอให้ Make sense
ค่ะ
คือมันเป็น common sense นะครับ
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าทำปั๊บแล้วเอ๊ะ ใช่ไหม
อืม
ถามตัวเองก่อนว่าใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่
อืม
ก็หยุด
อืม
แต่ถ้าใช่เดินต่อ
อา
นะครับ เท่านี้เองแต่ต้องอดทนนะครับคือ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยจะต่างกัน
ค่ะ
นั่นก็คือความอดทน
อืม
อดทน อดทน อดทน
ค่ะ
นะครับ
อา
ทนมากๆแต่
ชอบคำนี้มากๆเลยค่ะ
ครับ เพราะว่า ชีวิตมันไม่ใช่แค่วันเดียวสองวันแล้วก็
ครับอืม
ไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วงชีวิตของการทำงานเนี่ยเราทำงานกันเป็นหมื่นวันนะครับ
อืม
อืม
ทำงานกันเป็นหมื่นวันเลย เพราะฉะนั้นความอดทนเนี่ยจะเป็นคุณสมบัติ
ค่ะ
ที่ดีและสิ่งหนึ่งนั่นก็คือต้องมีความซื่อ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ต้องมีความซื่อ
อา
นะครับ ไม่ใช่เซอร์นะฮะ
ค่ะ <chuckles> อืมค่ะ
อันนี้ซื่อไม่ใช่เซอร์ ถ้าเซอร์เนี่ย
อืม
ต้องไปปรับตัวเองใหม่ว่าอย่าเซอร์
อื
นะครับ
มค่ะ
เท่านั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นเคล็ดลับสำคัญสำคัญตรงนี้ที่น่าชอบคำที่คุณวิบูลย์บอกไว้ว่าอดทนแต่ไม่ใช่ทนอดเรากำลังทนอดหรือเรากำลังอดทนอยู่นี่คือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองนะคะแต่ถ้าเราผ่านทั้งความอดทนและมีความซื่อสัตย์กับสิ่งที่เรารักแล้วเนี่ยความมั่งคั่งมันมาได้ไม่ยากเลยค่ะและการต่อยอดความมั่งคั่งดีๆการรักษาความมั่งคั่งดีๆก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิบูลย์มากๆเลยขอบคุณคุณวิชัยด้วยนะคะที่สละเวลามา
ไม่ยากหรอกครับ ไม่ยากเลย ไม่ยาก ถูกครับถูกครับถูกครับ ครับครับครับ
อืม
ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆเป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่างให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็มีแรงบันดาลใจดีๆไปพร้อมๆกันนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ คงง่ายๆอะนะครับ ผมคนชอบทำอะไรง่ายๆ ครบเครื่อง แล้วก็เชื่อถือได้ด้วย อันนี้นะครับน่าสนใจ
คุณผู้ชมคะถือได้ว่าความยิ่งใหญ่ของเครืออมตะนะคะสะท้อนให้เห็นนะคะจากวิธีการใช้ชีวิตวิธีการบริหารงานส่งผ่านมายังเรื่องของวิธีการสร้างความมั่งคั่งแล้วก็การต่อยอดความมั่งคั่งนะคะของครอบครัวกรมดิษฐ์อย่างวันนี้ที่เราได้พูดคุยกันนะคะกับคุณวิบูลย์นั่นเองค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าอย่างที่เราบอกไว้ค่ะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะทำงานและรักการทำงานในการสร้างความมั่งคั่งจากการทำงานตรงนี้หนักขนาดไหนนะคะแต่ในแง่มุมของการต่อยอดหรือว่ารักษาความมั่งคั่งกันแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำหลากหลายแห่งรวมถึงหลักทรัพย์ธนชาตด้วยนะคะต่างมีบริการดีๆไว้คอยสนับสนุนแล้วก็คอยติดปีกให้ทุกท่านนั้นเติบโตในเรื่องของความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าทีน่าจะพาทุกท่านไปตามติดเส้นทางการลงทุนของใครกันอีกบ้างนั้นอดใจรอแป๊บเดียวค่ะสัปดาห์หน้าเวลาเดิมแบบนี้กลับมาติดตามกันต่อวันนี้ทีน่าและทีมงานทุกคนลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ